ตีใครตีตี
ใครทำใครทำของป๊าป๋า
นี่ ใครทำ ใครทำให้ขาดนี่ขี้นี่ใครทำ ใครทำมือไหน
เด็กซนนะคะ
มือนี่ใช่ไหม เอามือไหนมือนี่ ตีเลย มือนี้ตี อย่าทำอีกนะ ตี ห้ามทำ ห้ามทำตี ไม่ต้องมาช่วย
<laughs>
ตัวดีเลยตัวดีเลย ตัวดีเลยพอ
ช่วยกันทั้งสองเลย
ช่วยกันเอามาตีมือนี่นี่ตีนี่มือนี่มือนี่ ใครตีทั้งคู่
วันนี้พ่อสอนนะคะ
ตีทั้งคู่
เพราะว่าขึ้นมา
ตีทั้งคู่ ตีทั้งคู่เล่นขี้นี่ขี้
บน เนี่ยค่ะกองขี้ควายแล้วมากัด
เล่นทั้งคู่
กระสอบ
ทำยังไง
ขี้
ทำยังไง
พรุนเลย
ทำยังไง ทำยังไง
อยู่ที่สูงมากค่ะทุกคน
คนไหนพากันทำก่อนคนไหนยกมือใคร
กำลังสอน
ทำช่วยเหรอ
ช่วยทำยกมือพิงด้วยช่วยกัน
พิงด้วย ช่วยกัน ไหน ทำโทษ ป๊าป๊าทำโทษ ทำโทษไหมให้ทำโทษ นี่ล่ะให้ทำโทษไหม ให้ทำโทษหรือเปล่าให้ทำโทษมา ลงหรือไหมจะลงเปล่า ลงเปล่า
ค้อนป๊าป๊าใหญ่มาก
จะลงหรือเปล่ามา ลง ไม่มีใครช่วยแม่ก็ช่วยไม่ได้ แม่ก็ช่วยไม่ได้ไม่ต้องมาขอร้อง ไม่ต้องมาขอร้อง ขอร้องเหรอ ขอร้องเหรอ ขอร้องช่วยไหม ไม่ช่วยนั่นได้ลงมาเลยลงมาเลยทำเฉยเฉย
ดื้อ
ทำเฉยเฉย ทำเฉยเฉย
ดึกทำ